สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับนี่ วันนี้ YAMAHA TENERE 700 นะครับ ตัว T7 เข้ามาติดตั้งเป็นกระเป๋า ตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นกระเป๋าผ้าหรือกระเป๋าแบบ หนังกันน้ำอย่างดีเลย นี่ครับ เป็นของทางแบรนด์ GS-ADV สามารถใส่กับ rack ท้าย rack ข้างตรงรุ่นเลยนะ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าข้างอะสไลด์เข้ากับ rack ได้โดยตรงเลยนะครับ ส่วนกระเป๋าท้ายจะต้องเป็นแบบมัดนะ แต่ตัวแบบมัดเขามีให้เยอะมากหลายรูปแบบมากเลยนะครับ ใบบนจะเป็นขนาดประมาณ 40 ลิตร ส่วนใบข้างนะครับ จะเป็นขนาดพอๆกับปี๊บเลย ไม่ถือว่าใหญ่นะ มีระบบล็อกมีอะไรให้อย่างดีเลยนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวกุญแจจะส่งตามให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งพอดีเขาส่งมาผิดตัว นี่ครับ เปิดประมาณนี้ ปลดล็อก ตัวนี้จะเป็นแบบแม่เหล็กด้วย นี่ครับ ภายใน ปิดอย่างดี มีตัววาล์วระบายลมด้วยนะครับ มีทั้ง3ใบเลย ตัวนี้ก็แค่เข้าล็อก แล้วก็นี่ล็อกได้เลย ตัวนี้ก็เป็นตัวแป๊กล็อกอีกทีหนึ่งนะ นี่ครับ กระเป๋ามีตัวรัดด้านข้างให้ อันนี้ก็ให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่าของมาผมก็ยังไม่ได้ดูอะไรมากมาย มีขอบกันกระแทกให้ด้วย ข้างในเขาจะเป็นแบบเป็นพลาสติกแข็งมาเลยนะครับ เขาก็จะอยู่ทรงแบบนี้เลย ใบท้ายด้วย ใบท้ายก็จะเป็นพลาสติกแข็งอยู่ทรงให้เลย จับกับ rack ท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น rack ของ Yamaha T7 จะเป็นของทางแบรนด์ GS-ADV นะ ราคาก็3ใบเนี้ย ต้องบอกว่าประมาณตีไว้ประมาณ 40,000 นี่ครับ จากมุมด้านหน้า ระยะอยู่ประมาณแฮนด์เลยนะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเต็มนะครับ ใบท้ายต้องมัดเอา แล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งหลบท่อด้วย สไลด์จับกับ rack ได้โดยตรงเลย บอกเลยว่าแจ่มมากใช้งานง่ายมาก ใบข้างมันจะเป็นแนวแบบเหมือนผ้าผสมพลาสติก ผมจำไม่ได้นะว่าเขาเรียกว่าอะไร ระบบล็อกจะเป็นเหมือนของปี๊บ BMW GS เลยนะครับ พวกนี้ก็คือสไลด์จับกับ rack ได้โดยตรง ให้ดูหลายๆมุมก่อน นี่ ตัวกระเป๋าเขาจะมีเพจรองรับอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ ชุด rack ก็จะมีค้ำท้ายให้ ชุดข้างก็เหมือนกันนี่ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเต็มไม่ต้องหลบท่อนะ สนใจก็สอบถามที่ร้านได้นะครับ ชุดกระเป๋าผ้าจากทางแบรนด์ GS-ADV รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ สามารถใส่กับพวก rack BMW GS ได้เหมือนกันนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ร้าน JJ BIKE SHOP สาขาพาต้าปิ่นเกล้าพร้อมบริการขอบคุณครับ